สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน Channel แพรวกับซันนะครับ อยู่ออสเตรเลียมีความสุข happy ไปไหนมาไหนก็ มีแต่ความเบิกบานหัวใจนะครับเขาเรียกว่าอิ่มเอมหัวใจ อิ่มเอมความสุข รูปถ่ายที่ให้ดูก็เป็นรูปที่น้องซันกับแพรวเนี่ยกินขนมกันบนรถนะครับ สิทธิ์ของเขาทั้งคู่ครับ เขาจะใช้ชีวิตแบบไหนจะทำอะไรให้เขามีความสุขมันก็เรื่องของเขาเนาะเหมือนกับเรา เสพแต่สิ่งดีๆเข้าตัวเราเราก็จะมีแต่สิ่งดีๆถูกไหมครับอะไรที่มันเป็นเรื่องแย่ๆเนี่ยก็ปล่อยผ่านไปเนาะสำหรับคอมเมนต์ละกันเอาแคปมาให้ดูนะครับ ผู้ชายไม่มีความเป็นผู้นำไม่มีความคิดเป็นของตนเองมีแต่เดินตามทำตามผู้หญิงตลอดเขาพาทำอะไรก็ทำหมดต่างจากผู้ใหญ่บ้านที่คิดเองทำเองไม่เคยพึ่งพาผู้หญิงเลย อ่ะ โยงอีกละ เปรียบเทียบอีกละ ก็ไม่เข้าใจ ผู้ชายไม่มีความเป็นผู้นำ ไม่มีความคิดเป็นของตัวเองเดินตามผู้หญิงตลอดถามหน่อยเถอะ feel แฟน feel ผัวเมียเนี่ยนะคนเราถ้ามันรักกันเนี่ย มันอยู่ที่คนสองคนหรือเปล่า อันนี้เอาตัวเองเป็นมาตรฐานแล้วกันนะแอดดิวเนี่ย มีเมียนะครับ มีเมียแล้วนะ แล้วก็บอกตรงนี้เลยทุกบาททุกสตางค์ ได้มา โอนให้เมียหมด นะครับ เพราะว่าเมียเนี่ยเป็นคนชอบจัดการ เป็นคนชอบทำอะไรเพื่อคนอื่นนะ มันอาจจะไม่เหมือนกับการใช้ชีวิตของบางคนที่แยกของใครของมันแต่ถ้าเราได้รักใครสักคนหนึ่งแล้ว เราได้ อยู่แบบจดทะเบียนสมรสทุกอย่างเรียบร้อยเคลียร์ หนี้เคลียร์สินเคลียร์เงินอยู่ในจุดที่มีความสุขโดยที่ไม่เอาเรื่องทุกข์มาใส่ตัวเนี่ย เราก็ รักเมียเราคนเดียวมันจะผิดแปลกอะไรตรงไหนอ่ะการที่เราให้เมียนำทางชีวิต ถูกไหมมันก็ยังดีกว่าเพราะว่าเมียเป็นคนที่เราไว้ใจที่สุดเราก็นำพาชีวิตเมียได้นะครับแต่ เราแค่เสียสละและให้เมียเนี่ย ทำในสิ่งที่เขาอยากทำนะอย่างเช่นเอาให้เงินเมียเก็บอย่างเงี้ยครับ เราจะมาตู่หาว่าไม่มีความคิดของตัวเองไม่ได้ บางครั้งเนี่ยบางเรื่องถ้าเรารักเขาเราก็ยอมเข้าไป เรารักเมียมากเราก็ยอมเข้าไป เมียเขารู้ครับ ผู้หญิงเขารู้ว่า เขามีเราแค่คนเดียว นะเราให้เกียรติเขาเขารู้ แต่ในเมื่อถ้าเราจะเสียสละได้เราก็เสียสละไปนะ อย่าไปอะไรมากมาย กินอยู่กับเขาจบ อ่ะข้ามมาที่แพรวซันนะครับ แพรวซันก็เป็น อะไรที่ดี เป็นศิลปินที่ เรียกได้ว่ามีคุณภาพ ค่อยๆเติบโตกันไปเนาะค่อยๆเรียนรู้หาประสบการณ์กันไป ในประเทศไทยก็ เต็มที่แล้วล่ะ เปลี่ยนแนวไปเป็นต่างประเทศมั่ง นะครับเก็บภาพไว้เยอะๆเก็บคลิปไว้เยอะๆสามารถไปทำ MV ได้ นะครับ บางคนเขามีมุมมองแตกต่างกันไปมีมุมมองที่ในแบบฉบับของเขาก็ปล่อยให้เขาคิดไปคือ บอกตรงๆเลยว่าไม่มีใครนะครับที่จะมา ห้ามว่าคุณห้ามคิดแบบนี้นะหรือคุณคิดอย่างนี้ไม่ถูกต้องนะทุกคนคิดได้หมดครับแต่แค่อย่าเอามาเปรียบเทียบ เพราะว่าเปรียบเทียบเนี่ยมันไม่เหมือนกันคนเรามันคนละเวกัน มันคนละสไตล์กันเห็นไหมหน้าตาเกิดมาไม่เหมือนกันเลย สไตล์การแต่งตัวยังไม่เหมือนกันเลยวิถีการใช้ชีวิตก็ไม่เหมือนกันฉะนั้นเนี่ยคุณจะมาอ้างว่าผู้ใหญ่บ้านใช้ชีวิตดีกว่า น้องซันไม่ได้ บางคนเขาใช้ชีวิตอย่างมีความสุขเขาก็ไม่ได้อิงวัตถุ เขาก็มีความสุขได้บางคนมีวัตถุมีเงินทองแต่มีความสุขแต่อาจจะขาดอะไรบางอย่าง ก็เป็นได้เพราะบิ๊กก็ไม่ได้ perfect 100% เขาก็ยังขาดคนรัก ถูกไหมครับยังขาดคนรักคนเอาใจคนดูแล คือคนเรามันคิดแตกต่างกันเนาะมันคิดไม่เหมือนกันน้องซันเขาก็อยู่กับแพรวพราวเขาก็มีความสุขนะเอ็นดูกันไปป้อนกันไปป้อนกันมา อยู่ไปนานๆเดี๋ยวก็รักกันเดี๋ยวก็เข้าใจกันก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับ แล้วไปบอกว่า มีแต่เดินทำตามผู้หญิงตลอดไม่มีความคิดของตัวเองเขาพาอะไร เขาพาทำอะไรก็ทำหมด ผิดกับผู้ใหญ่บ้านที่คิดเองทำเองผู้ใหญ่บ้านเป็นคนที่ไว แล้วก็เป็นคนที่มี connection ดีนะครับ แล้วก็ เป็นคนที่พัฒนาตลอดในเรื่องของการทำธุรกิจซึ่งเราอย่าเอาน้องซันไปเปรียบนะซันเขาก็มี way ของเขานะครับเขาทำตามผู้หญิงตลอดก็ไม่ใช่ว่า สักทุกเรื่อง มันเป็นบางเรื่องที่เขาทำตามเพราะว่าหนึ่งเลยคือเขาให้เกียรติแพรวๆเพราะว่าแพรวๆเขาก็อยู่วงการหมอลำมานานน้องซันเป็นลิเก ฉะนั้นลิเกกับหมอลำอยู่ด้วยกันเนี่ยมันไม่มีคำว่าด้อยค่าอาชีพใครนะครับ อาชีพลิเกก็ ต้องฝึกฝนและใช้ความสามารถเหมือนกัน ฉะนั้นแพรวพราวเขาอยู่กับองค์กรลิเก เขาก็ต้องฟังพ่อน้องซันฟังน้องซันนะครับ ไม่ใช่ว่าจะมาหาว่าน้องซันฟังแพรวพราวอย่างเดียวนะครับนะมันเป็นการให้เกียรติซึ่งกันและกันเนาะอ่ะโอเค เอามาฝากท่านผู้ชมแล้วกัน ใครคิดเห็นต่างก็ว่ากันไปเนาะใครเข้าใจก็อ่ะพิมพ์ 6 มาแล้วกันอีกรอบนะครับ วันนี้ก่อนแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ